สวัสดีค่ะพบกับป้าบัวนะคะ วันนี้มาดูน้องแด่นะคะ มาดูหมากินส้มตำนะคะ เผ็ดนะคะ เคยเห็นไหมคะหมากินส้มตำใครไม่เคยเห็นก็มาดูนะคะ น้องแด่กินส้มตำนะคะ กินจะหมดแล้ว อร่อยมาก อร่อย เผ็ด กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ หมดเลยนะคะนี่ ส้มตำเผ็ดๆนะคะ น้องแดกินส้มตำ มาดูหมากินส้มตำนะคะ โอ้โห หมดเลยนะคะนี่ เกลี้ยงเลย อร่อยมาก ส้มตำปูปลาร้านะคะ อ่า เอากินให้หมดเสียดาย เอาให้หมดเลย กินให้หมด กินให้หมด มะเขือเทศก็กินด้วยนั่นน่ะ โอ้โห สุดยอด เอากับแกล้มไหม หืม เดี๋ยวแต่มะนาวกับมะเขือเทศ มะเขือเทศก็ไม่ให้เหลือ กินมะเขือเทศด้วย มะเขือเทศนี่นี่นี่ ไม่กินหมดแล้วนะคะ สุดยอด ยังมาเล็มอีกติดใจนะคะ โอ้โหอร่อยมาก ส้มตำหมดเลย ส้มตำปูปลาร้านะคะ มะเขือเทศก็กินอีกไม่เหลือนะคะเหลือแต่มะนาวอย่างเดียวนะคะ เก่งมากน้องแด้กินส้มตำปูปลาร้าหมดเลยนะคะวันนี้ป้าบัวก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าบัว ชาแนลแล้วก็ น้องแด้นะคะสุดยอดหมาเจ้าอัจฉริยะเก่งมากๆหมากินส้มตำได้นะคะเผ็ดมากเลยนะ